ปีนี้กระแสดอกไม้ ที่เมืองเชียงใหม่นะครับกำลังมาแรงทีเดียว มีหลายคนนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่เพื่อสัมผัสกับ ความงดงามของดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งนะครับ นับว่าเป็นปีที่ มีความงดงามของดอกไม้ให้ชมมากที่สุดในเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ และที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็น แปลงดอกไม้ที่มีความสวยงามที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ดอกบานชื่นที่ฟาร์มแม่โจ้นะครับ งานดอกไม้ณฟาร์มแม่โจ้นะครับสำนักมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดขึ้น ร่วมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีสำนักฟาร์มมหาวิทยาลัยนะครับ และประชาสัมพันธ์ฟาร์มของมหาวิทยาลัย ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ เรียกว่าป่าใกล้เมืองที่สมบูรณ์ที่สุด พร้อมกับเปิดให้บริการนะครับ ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ หากใครเดินทางมาในช่วงนี้นะครับ ก็จะได้สัมผัสกับแปลงดอกไม้สวยๆ อย่างแปลงที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือดอกบานชื่นสีชมพูที่สวยงามเป็นทุ่งใหญ่นะครับ คาดไม่ถึงว่า มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จะปลูกดอกบานชื่นเป็นแปลงใหญ่ สีชมพูให้เห็นอย่างงดงาม เชิญทุกท่านนะครับมาสัมผัสกับบรรยากาศฟาร์มสไตล์คาวบอยแบบแม่โจ้นะครับ บนพื้นที่ เก้าร้อยเจ็ด ไร่ ในงานดอกไม้งาม ณ ฟาร์มแม่โจ้ ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเปิดทุกวันเลยนะครับ ที่นี่คือสวนดอกบานชื่นที่สวยที่สุดตั้งแต่พบเจอมา เป็นแปลงใหญ่มากเลยนะครับ เป็นดอกสีชมพู ช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายแดดจะแรงหน่อยนะครับ แต่ดอกไม้นี่ทนแดดมาก เป็นไม้ที่ชอบแสงนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับแสง เพราะเป็นไม้ที่ อยู่ในเมืองร้อนนะครับ แปลงนี้เป็นสีชมพูเป็นหลัก แล้วก็มี สี ส้มอมเหลืองนะครับ ก็มีสีขาวก็มี สีออกสีโอรสนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีโอรส ตัวนี้เป็นสีโอรส แล้วก็สีชมพู มีสีบานชื่นนะครับ สีจะเข้มขึ้นมา ดอกมีช่อขนาดใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ ที่มีการ ดูแลอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็นดอกที่กำลังตูมรอวันบานนะครับ ปกติดอกบานชื่นเขาก็มีสีสวยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาเห็นอย่างนี้ มัน เรียกว่า เป็นดอกไม้ที่อลังการเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ดอกบานชื่นเมื่อปลูกรวมกันอย่างนี้ จะเพิ่มมูลค่าความรู้สึกได้แบบ ไม่แพ้ดอกไม้ชนิดไหนเลยนะครับ ดอกบานชื่นสีชมพูใน ฟาร์มของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ดอกบานชื่น เป็นชื่อแห่งความสุขนะครับ หรือดอก ซินเนียน ทุกบ้านก็คงจะเคยปลูกกันไว้บ้างนะครับ เพื่อประดับเป็นความสวยงาม และเป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าจะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้แก่คนในครอบครัวนะครับ เนื่องจากคำว่าบานชื่น เป็นคำมงคลที่แสดงถึงความเบิกบานมีความสุข เราจึงมักเห็นได้ตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับ และดอกมักจะมีลักษณะเป็นดอกเดียว ออกเป็นช่อกระจุกนะครับ มีกลีบดอกหลายกลีบเรียงซ้อนกัน แน่นหนาตามความสูงนะครับ ซึ่งแต่ละกลีบก็มีขนาดไม่เท่ากัน ก็จะมีทั้งดอกสีแดง สีชมพู สีส้ม สีม่วง ซึ่งแปลงที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นสีชมพู ก็เป็นดอกไม้ที่มีสีสันที่สดใสนะครับ ดึงดูดผีเสื้อที่มองหาน้ำหวาน บานชื่นนะครับ เติบโตได้ในที่โล่งแจ้ง เป็นพืชที่ชอบแสงนะครับ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับ เพราะเป็นพืชที่เลี้ยงง่าย เจริญเติบโตได้ง่าย เป็นที่นิยมปลูกกันทั่วไปนะครับ เราก็จะเห็นคนแก่คนเฒ่าปลูกไว้ตามข้างรั้วบ้านนะครับ ดอกบานชื่นนี้ก็มีประโยชน์นะครับ ถ้านำมาสกัดก็จะทำเป็นสีย้อมผ้า ใช้เป็นสีระบายภาพ สีผสมอาหาร หรือนำมาตากแห้งเพื่อทำเป็นผงสำหรับทำเป็นชานะครับ ใช้สำหรับดื่มได้ด้วยนะครับ และความหมายของดอกบานชื่นตามภาษาดอกไม้นะครับ ก็จะหมายถึงความรักที่ยั่งยืน ความรักที่ยาวนาน ความมั่นคง ความรักที่ซื่อสัตย์ เสมอต้นเสมอปลายนะครับ มีความคิดถึงต่อกันในแต่ละวัน และสามารถนะครับ นำมาจัดทำเป็นช่อดอกไม้ ช่อแจกัน จัดซุ้มดอกไม้ในงานพิเศษต่างๆได้นะครับ ซึ่งก็จะให้สีสันที่สวยงามโดดเด่น และมักจะใช้ดอกบานชื่นนะครับ แทรกแซมเข้าไปในแต่ละช่อของดอกไม้ เมื่อคุณมีคนที่รัก และมองหาช่อดอกไม้สวยๆไว้เป็นของขวัญสำหรับคนพิเศษก็น่าจะดีไม่น้อยทีเดียวนะครับ เพราะมีชื่อที่ฟังดูแล้วรื่นหูนะครับ รื่นใจราวกับคำอำนวยพรให้กับทุกวัน มีแต่ความเบิกบานสดชื่นสดใสนะครับ บานชื่นจึงเป็นหนึ่งในดอกไม้ชื่อมงคลที่คนไทยนิยมปลูกไว้ในบ้านนะครับ ค่อนข้างจะแตกต่างจากภาษาดอกไม้ในโลกตะวันตกที่ยกให้เจ้าหล่อนเป็นสัญลักษณ์แห่งความคิดคำนึงถึง ในสมัยวิกตอเรียนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้สื่อถึงความคิดถึงที่มีต่อมิตรสหาย ผู้ไม่ได้พบเจอกันเนิ่นนาน หรือคนผู้ที่เคยมีความทรงจำดีๆต่อกันนะครับ ทว่าไม่ได้ติดต่อกันอีกแล้ว ผู้คนจึงนิยมมอบดอกบานชื่นแทนนะครับ ในความหมายของการระลึกถึงกัน หรือให้กับเพื่อนผู้โศกเศร้า แทนคำพูดว่าเธอยังมีฉันอยู่เสมอ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ บานชื่นยังมีอีกความหมายหมายความว่าความจงรักภักดี หรืออาจตีความหมายถึงมิตรภาพระหว่างเพื่อน ที่ไม่มีวันทรยศซึ่งกันและกันดอกบานชื่นนี้เคยไปเติบโตในอวกาศนะครับ วันแห่งดอกบานชื่นบานในอวกาศคือเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก ดอกบานชื่นดอกแรกนะครับ ก็แย้มกลีบบานท่ามกลางสภาวะไร้น้ำหนัก ในโครงการทดลองของโครงการต่างนะครับ เกี่ยวกับอวกาศของ นาซา มีพืชพันธุ์หลายชนิดนะครับที่ถูกส่งขึ้นไปทดลองปลูกในอวกาศ บานชื่นต้นนี้หลังจากต้องเผชิญกับสภาวะที่ไม่คุ้นเคย จนเกือบสิ้นใจเพราะโรคจากเชื้อราไปหลายครั้ง ทว่าด้วยการประคบประหงมดูแลของนักบินอวกาศหนุ่มนะครับชาวอเมริกา ในเวลาหลายๆเดือนในที่สุดมันก็เอาชนะธรรมชาติ สามารถผลิตดอกสีสดสวยให้กับผู้คนได้ชื่นชมในอวกาศ ก่อนที่จะกลายเป็นดอกไม้ยอดนิยมของนกฮัมมิงเบิร์ดในสวนหลังบ้านนะครับ แท้จริงแล้วบานชื่น เป็นดอกไม้ป่าที่มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีป อเมริกาใต้ พบได้มากในเม็กซิโกไปจนถึงทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา และนี่ที่บ้านเรานะครับ ก่อนหน้าที่เจ้าหล่อนจะได้รับความนิยมไปทั่วทั้งเอเชียและยุโรป เพราะสีสันที่สดใส ตลอดจนรูปร่างหน้าตานะครับ ชวนให้หลงรักเช่นนี้ ช่วงที่ดอกบานชื่นแพร่เข้าสู่ ยุโรปราวศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ชาวสเปนในยุคก่อนกลับมองว่ามันมีรูปร่างอัปลักษณ์ ไร้ซึ่งเสน่ห์ดึงดูดถึงกับขนานนามเจ้าหล่อนว่า ความเจ็บไข้ในดวงตา ชื่อสกุลนะครับซินเนียน ของเจ้าหล่อนถูกตั้งขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ นักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมัน จอห์น กอตเฟนซินนะครับ หลังจากนั้น ผู้คนก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับการ เพาะข้ามสายพันธุ์ เพื่อให้ดอกไม้นะครับมีสีสันใหม่ๆ จนในปัจจุบันมีบานชื่นสีแปลกตานะครับ ในอดีตนะครับดอกบานชื่นมีความเกี่ยวพันกับชนเผ่าพื้นเมือง ในอเมริกาอย่างเหนียวแน่นนะครับ ผู้คนในเผ่านาวาโจนะครับใช้ดอกบานชื่นเป็นยารักษาโรค สำหรับเผ่าเพปโลนะครับ บานชื่นคือตัวแทนของปัญญา พวกเขาให้เด็กๆนะครับในเผ่ากินดอกไม้ชนิดนี้ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้เด็กเติบโตและเฉลียวฉลาด พวกเขาจะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นทางด้านการนำสีสันของดอกไม้มาย้อมผ้าด้วยนะครับ ในฝั่งเอเชียคนไทยเชื่อว่าดอกบานชื่นจะช่วยนำความร่มเย็นเป็นสุขของผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้าน เพราะชื่อที่แสดงถึงความหมายเชิงบวกอย่างการรวมกันกับคำมงคลสองคำนะครับ คำว่าบานและชื่น ซึ่งอาจจะนำกลับมารวมใหม่ได้เป็นว่าคำว่าบานชื่นไงล่ะครับ สำหรับคนที่อยากเห็นดอกบานชื่นสีสวยๆนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเชียงใหม่ ก็ลองแวะมาที่ฟาร์มดอกไม้ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของมหาวิทยาลัย เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ เก้าร้อยเจ็ด ไร่ ซึ่งคนเชียงใหม่จะนิยมเรียกว่า สวน เก้าร้อย ไร่นะครับ ของมอแม่โจ้ ในงานวันเกษตรของแม่โจ้นี่นะครับ ก็จะมีดอกไม้หลายๆชนิด ให้เราได้สัมผัสได้เห็น ไม่ใช่มีเพียงแค่ดอกบานชื่นนี้นะครับ แต่ตอนนี้จะให้คุณผู้ชมได้ชื่นชมกับความสวยงามของดอกบานชื่น ที่โดดเด่นจริงๆ ไม่แพ้ดอกไฮเดรนเยียหรือว่าดอกกุหลาบเลยนะครับ เมื่อเห็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ปลูกเช่นนี้ แล้วคุณจะไม่ลองนำไปปลูกที่บ้านนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำก็ได้นะครับ ลองสิครับ แล้วคุณจะบานชื่น สมชื่อดอกไม้พอเข้ามาในสวนดอกไม้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นี้นะครับ ก็จะเห็นความร่มรื่นและความสวยงามของแปลงดอกไม้ที่จัดไว้ได้อย่างงดงาม ทั้งดอกกล้วยไม้ ดอกพิทูเนีย ใบเฟิร์น ที่เห็นอยู่นี้ก็คือกล้วยไม้สีขาวนะครับ ดูโดดเด่นมาก ดอกไม้งาม ณ ฟาร์มแม่โจ้นะครับ จะจัดขึ้นทุกๆปีในช่วง หน้าหนาวนะครับ หากท่านที่เดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศชมแปลงดอกไม้ในเมืองเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นที่ริมเหมืองแก้วนะครับ ซึ่งก็จะมีแปลงดอกไม้มากมายให้เราได้ชม หรือว่าไปที่ม่อนแจ่มนะครับ และลองแวะเวียนมาที่ แม่โจ้นะครับ รับรองว่า ไม่ผิดหวังเช่นกัน สำหรับท่านที่ชอบถ่ายรูปนะครับ รับรองว่ามีบรรยากาศให้ถ่ายภาพสวยๆ มีทางเดิน เป็นซุ้มดอกไม้สวยๆนะครับ ให้เราเลือกถ่ายรูปได้อย่างสบายตาสบายใจ บรรยากาศกว้างใหญ่นะครับ ไม่ต้อง เบียดเสียดกันในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ เว้นระยะห่างก็ดีนะครับ นี่คือบรรยากาศในฟาร์มดอกไม้งามที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ก็จะมีดอกไม้หลายชนิดนะครับ ที่นำมาประดับตกแต่ง หลากหลายสีสันนะครับ ทั้งเฟิร์นที่มีความเขียวสวยงามเป็นอุโมงค์เฟิร์น ให้เราได้เดินไปชื่นชม รับรองว่ามีความสุขจริงๆ ดอกไม้งาม ณ ฟาร์มแม่โจ้ และยังมีงานสไตล์คาวบอยให้สัมผัสสำหรับท่านที่รักงานสไตล์คาวบอยแบบแม่โจ้นะครับ เชิญเลยครับที่แม่โจ้เชียงใหม่ ในฟาร์มดอกไม้ของแม่โจ้นะครับ ก็จะมีดอกไม้ ทั้งเป็นดอกไม้เมืองหนาว เมืองร้อนให้เราได้สัมผัสอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือดอกพิทูเนียนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่จะบานในพื้นที่ อากาศเย็น แต่ที่บ้านเราปัจจุบันสามารถปลูกได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะอากาศร้อนอากาศเย็น บ้านเราก็มีให้เห็นนะครับ ดอกพิทูเนีย กลีบบางเบาสวยงาม ในสวนแห่งนี้นะครับก็จะประดับไปด้วย ดอกไม้ที่มีทั้งสีขาว สีม่วง สีแดง สีเหลือง ก็สังเกตให้ดีนะครับ ที่ฟาร์มดอกไม้งามของแม่โจ้เนี่ย สามารถนำดอกไม้ที่ ชอบอากาศร้อน และอากาศหนาวเย็น มาปลูกรวมกันได้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือดอกไม้ที่ ชอบบรรยากาศของ ความหนาวเย็น แต่ดอกเหลืองๆที่เห็นนั่นก็คือดอก ดอกผกากรองนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ชอบอากาศร้อน เห็นไหมครับ ดอกสีเหลืองนั่นแหละครับ คือดอกผกากรอง ก็จะนำมาจัดตกแต่งกับดอกไม้ที่ชอบอากาศหนาวเย็นอย่างดอกพิทูเนียนะครับ ซึ่งดูแล้วไม่เคอะเขินสวยงามจริง นี่ก็คือความสวยงามจากต้นไม้นะครับ ที่ถูกรังสรรค์ด้วยฝีมือของคนที่รักดอกไม้นะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาเชียงใหม่นะครับ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสดอกไม้ที่บูมมาก ไม่ว่าจะไปพื้นที่แห่งไหนของเชียงใหม่นะครับ ไม่ว่าอินทนนท์อ่างขาง ม่อนแจ่ม ริมเหมืองแก้ว หรือแม่โจ้แห่งนี้ ทุกคนที่ชอบดอกไม้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ปีนี้เป็นปีดอกไม้เป็นหนึ่งทีเดียวเชียวแล้วครับ แม้จะมีกระแสโควิดต่างๆ แต่ดอกไม้นะครับก็เป็นส่วนที่ช่วยผลักดันให้เกิดกระแสที่คนเดินทางมาท่องเที่ยว เพิ่มรายได้เพิ่มเศรษฐกิจ ต้องขอบคุณความสวยงามของดอกไม้นะครับ ที่ช่วยทำให้คนเรานะครับ ได้มีความรู้สึกดีๆ ในช่วงที่มีภาวะวิกฤตที่คนทั่วโลกอยู่ในภาวะซบเซากันอยู่นะครับ เราก็เดินเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ในฟาร์มแห่งนี้ไปตามอุโมงค์ต้นไม้ นี่ก็คือความสุขที่เกิดขึ้นในสวนดอกไม้แห่งนี้ ถัดจากนี้นะครับก็คือ เจ้าควายที่ทำจากฟางนะครับ อยู่ในดงดอกคอสมอสสีชมพูอีกหนึ่งดอกไม้นะครับ ที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจให้คนที่หลงรักดอกไม้ ทุ่งดอกคอสมอสนะครับ หลากสีสันท่ามกลางสายลมหนาว บรรยากาศแสนโรแมนติก ใครที่ชอบดอกไม้ที่มีสีชมพูสวยงามนี่ก็แวะเวียนมาชมกันได้นะครับ ที่ฟาร์มแม่โจ้แห่งนี้ มีทั้งดอกคอสมอสสีชมพู ดอกพิทูเนียสีม่วงนะครับ อยู่สลับกันมีความสวยงามเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ ไหนๆก็ถึงฤดูกาลที่ดีที่สุดในการเที่ยวชมดอกคอสมอสพร้อมกับรับลมหนาวแล้วนะครับ เราก็มาทำความรู้จักกันสักหน่อยนะครับว่าดอกคอสมอสหรือว่าเม็กซิกันแอสเตอร์จัดเป็นดอกไม้ประดับที่อยู่ในวงเดียวกับดอกดาวเรืองนะครับ ซึ่งก็มีรากศัพท์มาจากคำว่า คอสมอส ซึ่งเป็นภาษากรีกนะครับ แปลว่าสวยงาม มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบพื้นที่เขตร้อนนะครับของอเมริกา เม็กซิโก และเวสต์อินเดีย ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ หากต้องการชมนะครับ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปชมในสวนที่มีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็คือแปลงดอกคอสมอส ดอกคอสมอสนะครับมีหลากหลายสีตามสายพันธุ์ เช่นสีเหลือง สีแดง อมม่วง สีชมพู และสีขาวนะครับ กลีบดอกอาจจะมีชั้นเดียวหรือเรียงซ้อนกันเป็นชั้น ส่วนใหญ่พบในทางภาคเหนือนะครับ และภาคอีสานของไทย มีชื่อเรียกในภาษาท้องถิ่นมากมาย เช่น ดาวกระจาย ดาวเรืองพม่า หญ้าแหลมนกไส้ คำแพ คำแล ทางเหนือบางทีก็เรียกว่าคำแพเล่นะครับ คำอังวะ คำเมืองไหว พอกลาในภาษากะเหรี่ยงของแม่ฮ่องสอนนะครับ สลากุ้ง หญ้าตีตุ๊ดเป็นภาษาเงี้ยวแถวแม่ฮ่องสอนนะครับ ดอกคอสมอสจะเริ่มออกดอกประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า วันนะครับ หลังจากเมล็ดงอกเป็นต้นอ่อน นิยมปลูกลงแปลงขนาดใหญ่เลยนะครับ เนื่องจากดอกมีขนาดใหญ่ ดอกมีจำนวนมากและหลากสี เมื่อบานพร้อมกันและจะดูสวยงามเต็มท้องทุ่ง โดยดอกจะบานเร็วในช่วงฤดูฝนและฤดูแล้งนะครับ ส่วนฤดูหนาวจะบานช้ากว่า และให้ดอกได้ประมาณ สามถึงสี่ รุ่น หลังจากนั้นนะครับ ต้นก็จะแก่และแห้งตายไป เรียกว่าเป็นทุ่งดอกไม้ที่หาชมได้ทั้งปีนะครับ ในแง่มุมของความหมายและความเชื่อเกี่ยวกับดอกคอสมอสนะครับ ว่ากันว่าดอกคอสมอสเป็นดอกไม้แห่งความสงบ ในสมัยโบราณเชื่อว่าดอกคอสมอสเป็นดอกไม้สิริมงคลแก่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ มาถึงอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันก็คือ แปลงดอกสีเหลืองที่มีผึ้งชื่นชอบและกำลังดมดอมกันอยู่นะครับ กำลังกินเกสรดอกเก๊กฮวยนะครับ เก๊กฮวยนะครับ มีอยู่หลายสายพันธุ์ โดยสายพันธุ์หลักที่ใช้เป็นยาได้แก่ดอกเก๊กฮวยสีขาวนะครับ และเก๊กฮวยสีเหลือง สำหรับสายพันธุ์อื่นๆก็มีนะครับ เช่นดอกเก๊กฮวยป่า โดยคุณสมบัติเด่นๆของดอกเก๊กฮวยก็คือมีกลิ่นฉุน มีรสขมและหวานนะครับ มีฤทธิ์เป็นยาเย็น เก๊กฮวยนี่เป็นพืชดั้งเดิมของประเทศจีนและญี่ปุ่นนะครับ แต่ภายหลังได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ ทั้งกัมพูชาลาวไทยบ้านเรานะครับ ซึ่งเฉพาะปลูกได้ดีในพื้นที่สูงของประเทศ โดยมีจำหน่ายนะครับเป็นดอกสด สำหรับดอกเก๊กฮวยนะครับ ที่นำมาใช้จะเป็นดอกสีขาวและดอกสีเหลืองนะครับสำหรับท่านที่ชอบการแต่งตัวถ่ายรูปนะครับ ที่ฟาร์มแม่โจ้นะครับ ก็จะมีบริการชุดคาวบอยให้เช่าถ่ายรูปในแปลงดอกไม้ที่สวยนะครับ แล้วก็จะมีเต็นท์แบบอินเดียแดงให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็มาสัมผัสกันได้เลยนะครับในแปลงดอกไม้ในดอกคอสมอสนะครับ ก็จะมีการปั้นหุ่นฟางเป็นเจ้าควายทุยตัวโตมากครับ แล้วก็ทำได้สวยมาก ทำจากฟางข้าวนะครับ นี่แหละครับคือบัฟฟาโลหรือว่าถึกควายทุยนะครับ สัญลักษณ์ของเกษตรกรผู้ยิ่งใหญ่ นี่เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับ คนกับควาย ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ ที่คุณผู้ชมนะครับ สามารถที่จะมาเที่ยวถ่ายรูปได้ ได้ทั้งวันเลยนะครับ ค่าเข้าชมก็ไม่กี่บาทครับ มาอุดหนุนกัน ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะครับ แบกกล้องท่องฝัน รับรองว่าผมจะนำสถานที่ต่างๆที่สวยงามทั้งในประเทศและต่างประเทศ นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง แล้วจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็จะให้คุณผู้ชมได้มีความสุขกับดอกบานชื่น หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ จะมีความชื่นบาน มีความสุขตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ